แม่คะหนูพาแฟน
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณพ่อ มะนาว ทำไมพ่อเธอดูวัยรุ่นจังอะ
นั่นไม่ใช่พ่อฉัน นี่แฟนเก่าฉันต่างหาก
มะนาว เดี๋ยวตามแม่ขึ้นไปข้างบนหน่อย นั่งที่โซฟาได้เลยจ้ะ ก็แพทริกอะเขาเป็นลูกศิษย์แม่ แล้วเขาบอกว่าจะมาเยี่ยมแม่เนี่ยจะให้แม่ปฏิเสธเขาได้ยังไงเรา ใครจะไปรู้หรอว่ามะนาวกับ
ช่างมันเถอะค่ะแม่ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ
เทนกับมะนาวเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงเหรอ
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนร่วมงานนะครับ
คือเพื่อนร่วมงานแนะนำมาอีกทีนะคะค่ะ
อ๋อ แล้วคบกันนานหรือยัง
ห้าเดือน
สามปี
สามปีเนี่ย ฉันยังไม่เลิกกับมะนาวด้วยซ้ำ
พอดีว่าสามปีก่อนเนี่ยผมตกหลุมรักมะนาวครับ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันมาอีกห้าเดือน ผมมั่นใจนะครับว่าผมสามารถดูแลมะนาวได้ดี พอผมมีงานที่มั่นคงเนี่ย เราสองคนก็จะแต่งงานกันครับ
อืมถือว่าวางแผนชีวิตได้ดี แล้วก็ใส่ใจมะนาวด้วย แบบนี้แม่ก็หมดห่วง
แม่ครับ ใส่ใจอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เดี๋ยวพอผ่านช่วงแรกไปเนี่ย ความใส่ใจก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะจำไม่ได้ได้ไงล่ะครับ ว่าแฟนตัวเองไม่ชอบกินองุ่น
โหยแพทริกนี่จำได้ทุกอย่างเลยนะ
กับคนบางคนเนี่ย ผมก็คงจะจำเขาไปตลอดนั่นแหละครับ ยิ่งคนที่อยู่ในความทรงจำ ยิ่งไม่ลืมเลย เพราะว่าคงไม่มีสิ่งไหนเข้ามาแทนที่ได้หรอกครับ
หรือไม่เนี่ย คนที่มาก่อนเนี่ย อาจจะดูแลได้ไม่ดี คนที่มาทีหลัง ก็ถึงได้มีโอกาสไงครับ
มะนาว แม่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีแล้วนะลูก
เออ <laughs> เรา ออกไปเดินเล่นกันดีไหม
ได้สิ
น้ำหน้าอย่างแกเนี่ย คงไม่มีปัญญาซื้อรถหรูๆแบบฉันหรอกมั้ง
แต่ของแพงก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกนะ รถก็ไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลยอะ ของแพงก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
แล้วคนอย่างมันเนี่ย มีอะไรเทียบฉันได้บ้างอะมะนาวฮะ
นี่ นายซื้อรถเหรอเนี่ย
ก็ฉันเห็นว่าวันหยุดเธออยากพาแม่ไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยซื้อมาไง แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่นั่งข้างคนขับจะมีแค่เธอคนเดียวนะ ไปครับคุณนะ ไปก่อนนะ
นี่ฉันแค่พูดเล่นเฉยๆอ่ะนี่นายซื้อรถมาจริงๆเลยเหรอ
แต่ฉันว่ามันคุ้มค่านะ
แต่นายไม่จำเป็นต้องลงทุนขนาดนี้ป่ะเพราะยังไงเราสองคนเนี่ยก็แกล้งเป็นแฟนกันเฉย
ผู้ชายในบริษัทมันเยอะแยะทำไมต้องให้ฉันแกล้งเป็นแฟนเธอด้วย
ๆก็เพราะว่า นายเป็นคนดีไง
ก็คิดว่ารู้แล้วซะอีกว่าชอบ
แต่จะว่าไปเนี่ยนายก็แสดงเก่งเหมือนกันนะถ้าไม่บอกฉันน่ะฉันคิดว่านายชอบฉันจริงๆซะอีก
เออฉันก็แค่แกล้งแสดงเฉยๆอะไม่ต้องจริงจังหรอก
มะนาว ไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า
ไปสิ
เทน
เอ้า เธอไม่ได้ไปกับแพทริกเหรอ
ฉันคุยกับเขาหมดแล้ว
มะนาว กลับไปหาเทนเถอะ
ฮะ
เมื่อก่อนน่ะ เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขก็จริงนะ แต่ว่าตอนนี้ ฉันรู้แล้วแหละ ว่าฉันคงไม่ใช่คนที่เธอจะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ เพราะว่าความสุขของเธอ คือเทน
นายรู้ได้ไง
ก็ ทุกครั้งไม่ว่าจะทำอะไรอะ คนแรกที่เธอจะนึกถึงก็คือเทนไม่ใช่หรอ ไปเถอะ
ขอบคุณนะแพทริก ที่เข้าใจฉันอะ เทนฉันชอบ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันขอพูดก่อน ฉันชอบเธอนะ
ถ้างั้น เราไปกันเถอะ
ไปไหน
ไปใช้ชีวิตร่วมกันไง
ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมอะไรปะ
ก็เหมือนจะลืมนะ อืม แต่คงไม่หรอกมา
ครั้งแรกที่พบเธอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจ
โอ๊ย นี่มันไปไหนกันหมดเนี่ย แล้วมันเอาแม่มาทำไมอ่ะ โอ๊ย แล้วทำไมฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยตลอดอะไรนักหนาดูสิรอกินก็ไม่ได้กินหิวเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนักลงไปสองขีดทำยังไงผอมแย่เลย